สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะ คุณได้ แปด เหรียญ เขาได้ The Fool กลับหัว ไพ่แปดเหรียญนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ มีความก้าวหน้า แล้วก็เรื่องการเงินก็มีรายได้ที่ดี มีเงินเหลือเก็บนะคะ ความรักความสัมพันธ์ราบรื่นค่ะ มีความมั่นคง มีความเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ แบบสม่ำเสมอ แฟนคุณได้ไพ่ The Fool กลับหัว แต่ไพ่แฟนไม่ค่อยดีนะวันนี้อาจจะมีความไม่มั่นใจเกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เช่นเรื่องของการงานนะคะ อะไรที่แบบเป็นหน้าที่ใหม่ๆที่ได้รับนะคะ ก็อาจจะมีความไม่มั่นใจตรงนี้ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้ทะเลาะกัน เขาก็อาจจะยังลังเลใจอยู่นะคะ อาจจะงอนอยู่นิดๆนะ มีไพ่ playfulness แล้วก็ reconsider นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหาอย่างที่บอกนะคะ ได้คืนดีกันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวความสัมพันธ์ก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะ คนโสดสนิทนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะไปแอบชอบใครนะคะ แล้วก็ส่งความรัก ส่งความห่วงใยให้อย่างสม่ำเสมอ แต่ตัวคนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนอาจจะมีอดีตมาก่อน ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ยังไงถ้าชอบคนนี้จริงๆ ก็ต้องให้เวลานะ